พ่อแม่เฝ้าดูลูก ขณะที่ลูกยังมองไม่เห็นเส้นทาง พวกเขากังวลว่าลูกอาจสะดุด จึงคอยติดตามจากด้านหลัง บางครั้งเชื่อมั่นว่าลูกจะกางปีกและบินได้ และรอด้วยความอดทน เด็กๆเติบโตภายใต้การดูแลของพ่อแม่ แต่สุดท้ายก็จะเดินตามเส้นทางของตนเอง ความรักของพ่อแม่เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความกล้าและปัญญา แม้จะมีความขัดแย้ง คำพูดหรือการกระทำเล็กๆของความห่วงใย ช่วยเชื่อมใจให้ใกล้กัน บางครั้งเพียงจับมือโดยไม่พูด ก็เพียงพอที่จะรับรู้ความรักและความเมตตา พ่อแม่และลูกอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่สายสัมพันธ์ที่เกิดจากความเมตตาและความเข้าใจ คือสะพานที่แข็งแรงที่สุด ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกสายสัมพันธ์คือโอกาสฝึกจิต ทำให้โลกนี้สว่างไสว